มันมันชนสาย
ไปแล้วนะ โดนโดนแล้วไงไข่แตกไข่แตก ดูดู เอฟ ซี ดูดูดู
อย่าเด้ออย่าขาดเด้อ อะไร
โอ๊ย
อะไร อะไร โอ้ยหรอ โอ้ยเหมือนแม่เล่นมากระโดกเลย เอานะเนนโอ้โหขนมปังเพียบเลยเหรอข้างหลังเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้ยอันนี้เราสั่งมาให้ให้ปลาใช่ไหม
ใช่
เออ
อันนี้แหนหายาก
แล้วเอ่อวันนี้เด็กๆไปไหนกันหมดอ่ะ
ยังไม่เห็นมาสักคน
ไม่เห็นเลยนัดกันดิบดีว่าเย็นนี้เราจะถ่ายตก คันไม้ไผ่ใช่ไหม
ใช่
คันไม้ไผ่เตรียมยังนะเนน
เอามาแล้วเนี่ย
อยู่ไหน
เนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอโอ้ยยาวเฟื้อยเลยนะ
มัน full option กว่ารอบที่แล้วตรงที่ว่า
full option เลยนะ
มันยาวกว่าชาวบ้าน
ครั้งที่แล้วประมาณ สามสี่ เมตรครั้งนี้เราล่อประมาณหกเมตร
ใช่ ใช่
ประมาณเสาไฟ เรากะว่าเอ่อถ้าปลามันกินยากๆเราเราต้องตีไกลไง
ใช่
คือวันนี้สาเหตุที่เด็กไม่มาเพราะว่าบ้านหมิวเนี่ยมีงานทำบุญหนึ่งร้อยวัน
ใช่
จากเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วเนี่ยเอ่อย่าหรือยายเนี่ยแหละของน้องหมิวเนี่ยเสีย แล้วก็วันนี้เป็นวันครบหนึ่งร้อยวัน น้องหมิวก็ไปช่วยที่บ้าน ซึ่งน้องแดนก็ไปช่วย และไม่รู้น้องเหว่าวน่าจะช่วยงานหรือเปล่า เพราะปกติแล้วเวลามีงานอะไรก็ตามเขาจะต้องไปช่วยงานอยู่แล้วนะ
กางเต็นท์กลางโต๊ะเขาบอก
เออไปช่วยเสิร์ฟน้ำหรือว่าไปช่วยกินน้ำก็ไม่รู้นะเออและและและกลายเป็นคือตอนนี้ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วครับ เอฟ ซี ไม่มีใครมาสักคน
ไม่มีเลย
ยังไงกันดีนะเนนมาอยู่ในเด็กตกปลาเนี่ย
อยากลอง
เคยตกหรือยังถามก่อน
ไม่เคยตกคันไม้ไผ่เห็นแต่เด็กตก
อ่ะวันนี้นะเนนถ้านะเนนผ่านได้นะเนนจะได้เข้ามาอยู่ในแก๊งเด็กตกปลา เออสายนี่เราใช้สายอะไร
สายพี่อี
น่าจะร้อยปอนด์ได้ไหมแล้วนี่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือตัวเบ็ดจินามณี
ใช่
เราใช้แบบ big size นะครับ
เบอร์ยี่
เบอร์ยี่สิบ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะตกโซนนี้ก่อนครับ เราจะโยนในระยะที่เอ่อโยนเบ็ดได้นะครับเวลาอ่อย นะครับเราจะเบาเสียงนิดนึงนะครับก่อนปลากิน เก่งจน เส้นเลือดขึ้นเลยครับ เก่งจนเส้นเลือดขึ้นแล้ว นี่มีมีการย่อให้ตัวนิดนึงครับเวลาเกิดแรงกระชากเนี่ย
ต้องเอาคำไว้
อ๋อ ก็นึกว่าเทคนิคนะที่ไหนได้ต้องค้ำเฮ้ยมันกระโดดใส่เลยครับ
ก้อนก้อน
สังเกตที่สายนะครับ สายวิ่งเมื่อไหร่ครับ ตั้งตั้งคันให้เร็วที่สุดครับ เฮ้ยมีลุ้นครับไม้นี้ ไปกินไม้นี้ไม่รู้ไปกินไม้ไหนแล้ว เอาละครับ ปึ้งโอ้อุ้ยขาดอีกครับอ๋อไม่ขาดหลุดวัดไม่ติดวัดไม่ติดไหนไหนขอเช็คก่อนเบ็ดจินามณีเบอร์สิบเออเบอร์อะไรนะ
ยี่สิบ
ยี่สิบปกติดีไม่ง้างครับเอาใหม่ ไม้นี้ต้องใช้คาถา อ่ะจริงแล้วครับ
ไอ้หิ้วคันเบ็ดก็หมดแรงแล้ว เอฟ ซี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยชูแล้วครับใจเย็นๆตั้งไว้ตั้งไว้นั่นแหละ ตั้งไว้ตั้งไว้เอาแล้วครับตอนนี้อยู่แล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นคันเป็นอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้โอ้ยเรียบร้อยดีไม่ไงล่ะ มันมาหลุดข้างหน้านี่เอง
โอ้ย
ความรู้สึกเป็นไงฮะ
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยอัดปลาเหรอ
ถือคันเบ็ดก็เหนื่อยแล้ว
ตอนเนนอยากตกบ้างอะ
เอาว่าลอง
เอาเอาเอาโอเคโอเค
มามาเปลี่ยนกันก็ได้ผ่านกันก่อนผ่านก่อนมามามา
เออมามา เปลี่ยนกันก่อนเมื่อกี้คืออะไร แสดงว่าเหนื่อยมากเลยใช่ไหม
เฮ้ยจริงจริงใช่ใช่
โอเคโอเค
คือเด็กๆไม่มาไม่รู้จะเปลี่ยนกับใครเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ลุงบอกว่าอยากลองบ้างนะครับ เดี๋ยวได้รู้ครับเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้เลย
โหมันจะไปยากอะไรนะเน้น
เออ
มาโถ
เดี๋ยวค่อยดู
เอ้
โอ้ตายแล้ว
ยไง เดี๋ยว
เอฟ ซี
เป็นไงไม่เดียวเลยนะสิ
เกี่ยวกลางมาด้วย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตัวแค่นี้อายเขา
หมายแรกผ่านไปนะครับ เอฟ ซี อันนี้คือหมายที่สอง
อันนี้คือไม่ใช่เมื่อยนะครับเป็นเทคนิคเราจะต้องให้ศูนย์เราต่ำที่สุด
ใช่ใช่
อ่า
คือเวลางัดปลาคือคันจะได้ตั้งนะครับ
ใช่
เราจะใช้ action ของคัน action ของคันนะครับให้มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มันมันชนสาย
ไปแล้วนะ โดนโดนแล้วไงไข่แตกไข่แตก ดูดู เอฟ ซี ดูดูดู ดู
อย่าเด้ออย่าขาดเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูดูดู action คัน เอฟ ซี ดูหน้า
โอ้ยสุดๆแล้ว
โอ้ ยโอ้ย
สุดๆแล้วอ่ะ สบาย มาตั้งหลักแล้ว
โอ้โห
นี่เป็นไง เอฟ ซีสบายแล้ว
โอ้ ตัวแค่นี้เองโอ้ นี่นะครับสวายมาแล้ว
ยัง ยัง
ยังยัง
ยังไม่หาที่ช้อนเลย
พี่จอนพี่จอนอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคว้าหางเดี๋ยวคว้าหางเนาะ
เฮ้ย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 ขาด
ตามเฮ้ยเฮ้ยมันผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เอาไหม เรียบร้อยครับ เอฟ ซี เข้าเสา เข้าเสา
จุก
เอาเรื่องนะ นี่ขนาดแบบ ตัวไม่ใหญ่อะเนี่ย
จุกจุก สำคัญที่สุดเลยคือจุดแรกที่เราจะต้องคันตั้งตั้งคัน
ใช่ต้องตั้งคันให้ได้ก่อน
ถ้าเราสามารถ คุมปลาขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะไม่ยากแล้ว
ใช่
แต่เมื่อกี้มันพลาดตรงที่เราไม่มีคนช้อนปลา แล้ว สายมันยาวครับพอสายมันยาวเนี่ยเราจะคุมปลาเนี่ยคือมันยาก
จริงๆแล้วต้องหย่อนออกไปข้างหน้าก่อนแล้วเล่นเล่นมันก่อน
ใช่ จังหวะนั้นรีบไง
แต่ แต่
เออ
คันมันยาวและใหญ่นะครับคือมันหนักมาก
เออ หนักจริง
บวกปลาเข้าไปด้วยนี่รู้เรื่องเลย
หกเมตรนะครับหกหกเมตรคือเสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง
ใช่
น้าเนนมาแก้ตัวให้ให้ผม
มา
ไปแล้วใช่ป่ะ เอ้ยติดแล้วครับติดแล้วครับตึงตึงไว้ตึงตึงไว้โอ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นเกือบหล่น อะไร
โอ้
อะไร อะไร โอ้ยหลอกอ้ายไปแล้ว โอ้ยเหมือนแม่เล่นมากระโดกเลยอยู่ครับตอนนี้ยังอยู่ตึงตึงไว้ยังยาว Game over
โอ้ย โอ้ย อูแรงโคตรดีอ่ะ
เออเหมือนเหมือนตัวใหญ่กว่าผมนะเมื่อกี้
ใหญ่ใหญ่จริงตัวเนี้ย
คิดว่าขาดหรือหลุด
ขาดขาด
ใช่ไหมเพราะเพราะจังหวะที่มันสวนไปนี่
ใช่ คือแบบเรา คือตัวตูดกระเด้งขึ้นมาหมดแล้วอะ
เออ
คือไม่มีแรงงานนะครับ เอฟ ซี แล้วคือแบบ
อืม
คันยาวด้วยปลาแบบใหญ่ด้วยแล้วมันหนักอะครับ
ใช่ใช่หนึ่งคันหนักสองคันแข็ง
ใช่
สามสาย พี อี เอ่อเมื่อเทียบกับงานประเภทเนี้ยมันยังถือว่าเล็กเพราะมันขาดบ่อยมาก
ใช่เพราะว่าคือแรงระยะมันสั้นแรงกระชากระหว่างปลากับ
ใช่
ที่เราล้างไว้อะคือมันเยอะแล้วปลาพวกนี้คือแรงต้นมันเยอะมาก
อืม ใช่ สรุปหน่อยการตกปลาแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆ
ใช่ครับ
ดังนั้นใครจะมาอยู่ในเด็กตกปลาไม่ง่ายเหมือนกัน
คือสภาพร่างกายคุณต้องพร้อมด้วยผมบอกก่อนเลยอย่างแรกนะ
อ่า ตอนนั้นที่น้องเหว่าวถ่ายหรือว่าคนที่ตกปลาได้ถ่ายถ่ายนานนะครับอันนี้คือเราถ่ายแค่ตอนเย็นนะฮะผลงานที่ เอฟ ซี เห็นมาบางบางคลิปนะครับคือถ่ายกันเป็นวันเลยก็ยังไงก็แล้วแต่เราเราต้องมีคลิปแก้ตัวนะครับจริงๆวันวันนี้เนี่ยเราจะตกกันจนได้ก็ได้นะครับแต่มันติดอย่างเดียวเลยคือ
ใช่ แสงมันไม่มี
ไม่ใช่ครับ
อะไร
แรงเราเนี่ยแหละไม่มี <laughs> เราต้องไปวิดพื้นใหม่พรุ่งนี้เด็กๆก็ยังไปโรงเรียนอยู่นะครับน่าจะมีแค่ลุงตั้มกับน้าเนนนะครับที่จะไปตกปลาชะโด
ใช่ เดี๋ยวจะไปหาหมายไปสำรวจหมาย
แต่จะไปสำรวจหมาย
ใช่ไปสำรวจหมายกันก่อน
พรุ่งนี้นัดพี่ชัยไว้แล้วพี่ชัยก็จะไปด้วยเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นู่นนะครับเป็นชะโดบ่อทรายนะครับ
ใช่
ครั้งหน้าสัญญา เอฟ ซี แล้วว่าเราจะต้องเอามันขึ้นมาให้ได้
ใช่ใช่
ทั้งลุงตั้มและน้าเนน
ใช่
โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
โอเคสวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บ โอ้โหฝากไว้ก่อน